สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมสำหรับเวิร์กช็อปนี้นะครับผมได้รับโจทย์มานะครับผมว่าอยากจะล็อกอินด้วย Google นะครับทำอย่างไรนะครับผม โค้ดของเขาจริงๆนะครับผมแค่ฟังก์ชันเดียวนะครับผมคือเรียกหน้าต่าง Pop up ของ Google ขึ้นมานะครับผมแล้วเขาก็จะ return กดเมื่อกดโอเคเลือกใส่ sign in อีเมลเขาก็จะ return result กลับมานะครับแล้วเราก็ได้ข้อมูลของ user มา อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ทำอะไรต่อนะครับแต่ผมไม่ได้สอนนะครับผมมาสาธิตและแนะนำนะครับแต่ผมแนะนำแค่นี้ไม่ได้จริงๆนะครับผมมันไปต่อไม่สุดนะครับเดี๋ยวเอาไปประยุกต์ใช้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กัน สมมุติอยากจะล็อกอินด้วย Google ทำปุ่มตัวนี้ไว้นะครับผม โค้ดนี่เลยนะครับคือฟังก์ชันการเรียกหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็ใส่กรอกอีเมลนะครับผมมันก็จะไปอยู่ในฐานข้อมูลตัว Firebase ของเรานะครับผม แต่ถ้าแนะนำแค่นี้จะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงต่อไม่ได้จริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราลุยกันเป็นเวิร์กช็อปยาวๆเลยตาม step ของช่องรอยไถพัฒนานะครับผม ยาวเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับเวิร์กช็อปนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับใช้ MERN นะครับผม Mongo Express นะครับผมเป็นส่วนของฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับผมส่วนหน้าบ้านก็จะเป็น React.js นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของระบบก่อนนะครับพยายาม เราต้องมองเป็นภาพเดียวกันก่อนนะครับเราจะได้ทราบว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวจะ พิมพ์ตามไปแบบอื่นๆเฮ้ย มันทำอะไรว่าจะไปยังไงต่อว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะพัฒนาในส่วนของ Front End กันก่อนนะครับผมคือเขียนเดี๋ยวเราติดตั้งตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ติดตั้ง Node.js ตั้งแต่ Setup React เลยนะครับผมแล้วก็ Login Firebase นะครับเขียน React เชื่อมต่อกับ Firebase นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ เอาแค่2ขั้นตอนก่อนนะครับผมส่วน Backend การติดต่อ Mongo แล้วก็เขียน Endpoint เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้หลังจากนี้นะครับผม จริงๆแค่ Front End กับ Firebase เนี่ยก็เชื่อมต่อ Login Google ได้แล้วนะครับแต่จะไปประยุกต์ใช้ต่อ เรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับผมต้องมี Redux Toolkit เข้ามาช่วยในการเก็บ state นะครับผม stat นะครับผม ต้องส่งข้อมูลไปที่ Backend ต้องลงฐานข้อมูลนะครับผมถึงจะไปต่อให้มันสุดเลยนะครับทำเป็นหน้า User Management เลยนะครับมีการปรับ role Admin User นะครับผมมีการลบมีการปิดเปิดการใช้งานไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราคุยกันในภาพรวมก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านน่าจะให้จำภาพนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเปิดเข้ามา บ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่ติดตั้งตัว React นะครับผมก่อนอื่น <laughs> ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันในส่วนของ React นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับถ้า เวิร์กช็อปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ